สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงทั่วไปของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการทำนายดวงโดยกว้างนะคะ มีเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และที่สำคัญเลยก็คือเคล็ดลับเสริมดวงนะคะ ถ้าท่านไหนต้องการดูดวงแบบเจาะลึกนะคะ เรื่องของตัวเองเนี่ยส่วนตัวเลยนะ อาจารย์แนะนำว่าก็ต้องดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ทักอาจารย์เข้ามาหลังไมค์ได้นะมาดูเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมิถุน อาจารย์ว่านะในช่วงของของเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นมันเป็นช่วงที่คุณ เอ่อเหมือนพยายามปรับนะปรับเปลี่ยนตัวเองในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพนะหรือเรื่องของพัฒนาทักษะในการทำงาน ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อะไรที่จบไปแล้ว อะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจบไปแล้วนะจบแล้วก็ให้มันจบเลยนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสมัน ไม่ต้องไปลำลึกถึงวันวานที่มันแย่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจารย์ว่า ตั้งแต่เดือนต้นปีเนี่ยเป็นต้นไปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับการโปรโมทนะ โปรโมทเรื่องของตำแหน่งนะ ตำแหน่งมันพ่วงมากับเงินเดือนด้วยนี่แหละ ไม่ต้องห่วงนะ เงินเพิ่มขึ้นนะ งานเพิ่ม เอ่อ งานเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้นแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้นนะ แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ เรื่องของการงานมีเพื่อนร่วมทีมที่ดี คุณทำงานเป็นทีมมาดีมากเลยนะ เพราะว่าเข้าขากันเหมือนว่าเป็นทีมฟุตบอลเนี่ย อีกคนเอ่อส่งลูก อีกคนยิงประตูอย่างเงี้ยนะคะ คอยระวังหลังให้กันดี ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ การเงินมีอิสระทางการเงินมากขึ้น แล้วก็เอ่อเรียกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะใช้จ่ายแบบว่าไม่ไม่คิดเท่าไหร่อ่ะนะ พยายามนิดนึงละกันนะคะ ให้มันอยู่ในกรอบ ให้มันอยู่ในบัดเจ็ตที่คุณตั้งไว้ในแต่ละเดือน แต่เดือนนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณเนี่ยอาจจะได้รับเงิน อ่า ลับๆมาก็ได้ หรือว่าเงินจากงานของคุณที่คุณทำจ็อบพิเศษ งานพิเศษ เงินพิเศษ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สามารถจะบอกใครได้ อะได้เงินดีด้วยนะ หรือถ้าท่านไหนทำเกี่ยวกับออนไลน์อย่างเงี้ยนะ ก็เกี่ยวกับเงินออนไลน์ก็ได้เงินดีเหมือนกันนะคะ จนถึงขั้นว่าอาจจะมีเกณฑ์ไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ย เออ ซื้อรถโดยไม่ได้บอกใคร เออ เป็นรถที่แบบว่ามี มียี่ห้อดูดีหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักของคุณเนี่ยเรียกว่า เอ่อ กระเป๋าแบนแฟนทิ้งหรือเปล่า <laughs> นะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าอย่าไปโฟกัสหรือไปทุ่มเทมากนะคะ เพราะว่าอืมอาจจะเป็นตัวตัวคุณหรือตัวตัวของคู่ของคุณก็ได้นะคะ ที่เอ่อคอยมีมีอะไรลับๆหรือปิดบังอยู่นะ คุณก็ทุ่มเทไปให้เต็มที่เลยนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปกับคนอื่นแบบนี้ก็ได้ อาจารย์แนะนำว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์นะถ้าคุณไปปรับ เขาเรียกว่าเหมือนปรับโหงวเฮ้งตัวเองหรือว่าไปทำหน้าอย่างเงี้ยไปทำศัลยกรรมนะคะก็จะดีเหมือนกันนะทำให้ตัวเองดูดีแต่ว่าอย่างที่บอกอะให้มันอยู่ใน budget นะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณแบบเหมือนโบนัสออกแล้วรู้สึกดีใจรู้สึก happy ฉันพอใจคุณโอ้โหเอาไปทำหน้าเลยบางคนเสริมหน้าอกบางคนฉีดหน้าเสริมจมูกอะไรอย่างเงี้ย นะก็ให้มันให้อยู่ในในเกณฑ์ที่พอดีแล้วกันเพราะว่ามันมันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะใช้จ่ายไปกับเรื่องพวกนี้เยอะอยากให้ตัวเองดูสวยดูหล่อแบบนี้นะคะอาจารย์อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ให้ระวังค่าใช้จ่ายให้ plan ไว้สักนิดก็จะดีเหมือนกันนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องของความคิดมากหรือความเครียดนะคะหรือว่าการนั่งนานๆแล้วมันเกิดการปวดเมื่อยหรือการกดทับแบบนี้นะคะก็พยายามยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายละกันเงินที่จะใช้เอาไปเป็นค่าฟิตเนสก็ดีเหมือนกันนะอาจารย์ว่า ส่วนเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงนะคะขาดไม่ได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยบริจาคเสื้อผ้าเสื้อผ้าเก่าที่คุณไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะให้กับมูลนิธินะคะมูลนิธิที่เขาเอาไปขายต่อก็ได้เอ่ออะไรอะที่อาจารย์เห็นมีบ้านนกขมิ้นใช่ไหมหรือว่าจะเป็นที่เกี่ยวกับสถานสงเคราะห์หญิงก็ได้แบบนี้นะคะเอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าให้คุณระวังนิดนึงอาจารย์ขอย้อนกลับไปสุขภาพนิดนึงให้ระวังเกี่ยวกับระบบของระบบเลือดระบบความดันแบบนี้นะคะให้ไปตรวจเช็คสุขภาพให้ดีแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอาจารย์ว่านะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินนะคะยังไงก็ plan เงินดีๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหาติดขัดภายภายหลังนะคะยังไงอาจารย์เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสวัสดีค่ะ